ไฮ วันนี้นะ เราจะมากินขนม เราสั่งขนมมาจากลาซาด้าเป็นบุก เราอยากกินบุก ซึ่งมันก็หากินยากนิดนึงก็เลยสั่งจากลาซาด้ามา นี่ เราจะมาลองชิมว่าเป็นยังไง ราคาดีมากเลย ราคาถูกๆ เรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างอ่ะเริ่มแรกนี่ บุกกุ้งรสเผ็ด ยี่สิบกรัม รู้ไหมเท่าไหร่ เราซื้อมา แปดจุดสามสาม บาทฮะ อร่อยว่ะเห็นคนซื้อเยอะอ่ะ เราก็เลยอยากลองซื้อมากินดูบ้าง แต่ปกติเราไม่ค่อยได้กินเผ็ดเท่าไหร่นะ แต่ว่าบางทีกินบุกมันก็อร่อยอ่ะ ก็อยากกินบ้างอะไรเงี้ย ดูเนื้อเป็นไงนะ บุกกุ้ง รสเผ็ด นี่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  เห็นไหม อืม เป็นกุ้งเลยปะวะ อ่า นี่นี่เป็นแบบนี้ บุกมาลองชิม อืม โอเคนะ อร่อยอยู่นะ อร่อยเหรอ อืมกินได้อร่อย อืม อร่อยค่ะ บุกกุ้งรสเผ็ด บุกมาล่า สิบห้า กรัม ราคา แปดจุดสามสาม บาท ชิม เราชิม ชิมหมดว่าอร่อยไหม เฮ้ย ราคาไม่ถึง สิบ บาทอะละห่ออะ ซี หมูรสหม่าล่า น่าจะคล้ายๆละกี้แต่ละกี้เป็นปลาหมึก มันไม่ค่อยได้ปลาหมึกเท่าไหร่ เฮ้ย นี่ชิ้นมันจะแบบว่า เล็กเล็กแบบเล็กๆอะ มันกว่าชิ้นกุ้งเมื่อกี้อะ อืมแต่บางอันก็ชิ้นใหญ่นะดูดิ อืม อืม โอเคเนาะ อร่อย อร่อย อร่อยค่ะ เฮ้ยทุกคน แปดจุดสามสาม บาท สั่งที่ในลาซาด้า อร่อยอ่ะ อ่ะ เท่านี้ยังไม่พอ มันยังน้อยไปเนาะ เราจะมากินบุกมาล่ารสปลาหมึก บุกมาล่ารสปลาหมึก ชิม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  เอ๊ะ อันนี้เขาบอกให้ตัดข้างล่างอ่ะ อ๋อ ตัดข้างล่างก็ได้ อืม ซูชิ เอ๊ะ อันอื่นไม่ตัดข้างล่าง เราตัดข้างบน อุ้ย น้ำหมึก อ่ะ มันเป็นก้อนอ่ะ มันเป็นก้อนอย่างเงี้ย กลิ่นก็ดูปลาหมึกหน่อยๆนะ อืม มันไม่ได้เป็นบุกขนาดนั้นนะ มันเป็นเนื้อแบบ เนื้อเหนือปลาหมึกนิดนึง แต่มัน บอกไม่ถูกอ่ะ มาลองไปชิมเองอ่ะ ปลาหมึก สิบห้ากรัม รู้ไหมเท่าไหร่ ห้าจุดห้าห้าบาท มีเศษสตังค์ทำไม อืม โอเค แต่เราชอบสองอันแรกมากกว่า แค่นี้ไม่พอ เรามีบุกหมาล่าอีก แต่เป็น เห็ดเข็มทอง บุกหมาล่าเห็ดเข็มทอง ในนี้เราอ่านไม่ออกหรอก แต่ว่าเขาเขียนในนั้นว่าเป็นเห็ดเข็มทอง ลองดูซิว่าเป็นยังไง บุกหมาล่าเห็ดเข็มทอง โอ้เป็นเห็ดเข็มทองเลย เห็ดเข็มทองจริง ดู โอ้อันนี้ไม่เป็นแบบบุกบุกอันนั้นแล้วไม่เป็นเห็ดเข็มทองเส้นๆเลยอะเดี๋ยวลองชิม อ่า อืม อืมมันก็เห็ดเข็มทองเห็ดเข็มทองจริงใช่ไหม อืมโอเคนะ โอเค อืมเผ็ดน้อยกว่าอันแรกๆแค่นี้ไม่พอ เรามีอีก ตะกี้ปลาหมึกผ่านไปแล้วนี่เรามีอีกบุกมาล่าปลาหมึกลมควันสิบห้ากรัม ราคา แปดจุดสามสาม บาท อ่าลองชิมลองชิม อืม ตัดบนตัดล่างบ้างแล้วแต่ลม อึ๊บ ปลาหมึกลมควันอุ้ยเป็นปลาหมึกก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้ อืมเป็นก้อนแบบนี้คล้ายๆอะไรกี้เลยเนาะ เมื่อกี้ก็ไม่รู้เป็นปลาหมึกไหนเขาบอกว่าเป็นปลาหมึก เหมือนห่ออะไรกี้เลย อืมคล้ายๆกันอะ ปลาหมึกนี้กับปลาหมึกอันนี้มันคล้ายๆกันมากเลยเนาะเนี่ย ปลาหมึกเหมือนกัน เนื้อก็คล้ายๆกัน เนี่ยดูดิ อืมดูไม่ค่อยต่างกันนะ หรือว่าต่างแบบเราไม่รู้ว่าไม่รู้เรากินแล้วเราไม่ค่อยรู้สึกอะ แล้วก็เป็นเนื้อที่ไม่ใช่เนื้อบุกอะเป็นเนื้อแบบรสปลาหมึก อ่ะบุกเราหมดไปแล้วเราซื้อไม่มากเราซื้อประมาณแค่นี้แหละ แต่เรามีปูกรอบจีนสไปซี่ ราคา แปดจุดสามสาม บาท ไม่มีห่อไหนถึงสิบบาทเลย ราคาดี เหมาะสำหรับเด็กหออย่างเราแบบประหยัดประหยัดเนาะ มาลองกินปูกรอบจีนปูมันกินได้ทั้งตัวใช่ไหมตัวตัวเล็กๆเนี่ยโอ้ซองเหนียวด้วยนะเนี่ยติดนะ อึ๊บ อืม ปูกรอบสไปซี่นี่ เนื้อของ น้องเขา อืมเฮ้ยอันนี้อร่อยหวานหวาน อืมกินปลาหมึกหวานเลยอ่ะ อุ้ยอันนี้ชอบอันนี้อร่อยสุดชอบนะคะแต่บุกก็ไม่ได้แย่บุกก็ดีแต่เราไม่ค่อยชอบปลาหมึกเท่าไหร่ อืมอันนี้อร่อย ชอบอันนี้ จะเป็นปลาหมึก ปลาหมึกไม่ค่อย ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ นี่เราสั่งลาซาด้ามาลองชิมดูว่าเป็นยังไง อืม ก็ประมาณนี้ ที่เราลองกิน ไอ้ทั้งหมด นี่ มันไม่แย่นะ ราคาก็แบบไม่แพงเลยอะ เฮ้ยดีนะ แบบซื้ออะไรมาลองอย่างเงี้ยถูกดี กินกรุบกรุบ กินเพลินๆ เออ ก็ประมาณนี้แหละ เนี่ย รีวิวเพียงเท่านี้นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย